สวัสดียามแลงครับพี่น้อง สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศ นี่แหละครับหญ้าหวานอิสราเอลคือเก่าครับ หญ้าหวานอายุหลายๆนะครับ ปลูกมาสองปีสามปี ก็คือว่าเนี่ยครับ หญ้าหวานมันขึ้นโคนครับ มันขึ้นโคนจังไดเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ เวลาเฮาตัดเฮาก็ตัดปกติแม่นครับ ตัดให้มัน หลายขาหลายคนก็ฮู้เทคนิคนี้แล้ว แต่ว่ามันก็มันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เพราะว่าเฮาก็ตัดแค่มันจำโคนมันมาครับจำดินมันเนี่ยนี่ แล้วอันก็เป็น หญ้าหวานมันสิเกิดจาก ตาตาสุดท้ายที่มันมันพอมีอยู่พ้นดินขึ้นมาเนี่ย มันสิเกิดจากตาสุดท้ายเนี่ยนะครับ ถ้าเฮาตัดเหนือดินขึ้นมาแบบนี้นะ เนี่ยตาสุดท้ายที่มันมีอยู่มันก็สิเกิดขึ้นมานี่ เพราะฉะนั้น จังยังต้นนี่เห็นบ่ครับ เฮาก็ตัดตาสุดท้ายที่มันมันสุดท้าย ที่มันพ้นดินขึ้นมาเนี่ยเฮาก็ตัดแค่นี้ แต่ว่าตัดหลายๆครั้งเขามันก็สิเป็นเฮ็ดให้มันขึ้นโคนแบบนี้ครับ หลายๆคนก็วิธีการกลบไถกลบครับ มันก็สิเกิดหน่อใหม่ขึ้นมา งามขึ้นมาคือเก่านะครับ นั่นคือเทคนิคการแก้เบื้องต้นครับ แต่ถ้าเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ไถหรือว่า อ่า บ่มีความบ่สามารถที่จะกลบมันได้อะโดยวิธีการใดก็ได้ครับ เฮาก็ใส่วิธีนี้ครับง่ายๆง่ายกว่าการไถกลบนะครับ ง่ายกว่าการกลบโคนมันก็คือวิธีนี้ครับ บ่ต้องเสียดายมันครับบ่ต้องเสียดายมันเฮ็ดจังซี่เลยครับ นี่แหละครับ บักจกเข้านี่แหละครับ บักจกซับออกมาเลยครับ ซับกลางเหงามันนะครับ โอ้แน่นปึกเลย ซับกลางเหงามันออกสิครับ ไม่ต้องเสียดายครับ มันบ่ตายแน่นอน นี่ครับ ตัดเงาออกแบบนี้ครับ ผ้าเงามันออกแบบนี้เลยครับ แล้วมันสิแตกหน่อขึ้นมาในบริเวณนี้ครับ บริเวณที่เนี่ย หน่อนี่มันสิแตกขึ้นมาใหม่ครับ เขาก็สิได้หน่อหลาย แล้วก็หน่อก็สิแข็งแรงขึ้นครับ นี่หน่อใหม่ก็สิเกิดขึ้นมาในประมาณนี้ครับ เกิดในบริเวณนี้โผล่ขึ้นมา มันก็สิบ่ได้เกิดตั้งแต่รอบๆแบบที่เขาบ่ผ่าแบบนี้นะครับ ถ้าเขาบ่ผ่าแบบนี้มันสิเกิดแต่รอบๆครับ แล้วก็ มันสิบ่แทงมาจากใต้ดินนะครับ แต่ดีก็คือผ่าอีก ข้างเอามันแบบนี้ครับ ผ่าออกแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องเสียดายครับไม่ต้องเสียดาย ผ่าเป็นกากบาทแบบนี้เลยครับ เป็นยังไงครับ คลิปนี้หวังว่าพี่น้องชาวสวนที่กำลังสิปลูกหญ้าหวาน คงสิ ได้ความรู้ไปบ่มากก็น้อยนะครับ แต่พี่น้องมีความคิดเห็นแบบไรก็คอมเมนต์มาบอกกันครับใต้คลิปนี้ มีขอความมีขอความคิดเห็นแนะนำอิหยังก็ แนะนำมาบอกกันได้ครับ มาพูดคุยกันครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครับ ช่องเกษตรกรพาชมนะครับพี่น้อง ก็ขอขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ ถ่ายมือเดียวอยู่แล้ว ถ่ายมือเดียว ต้องหวัดดีมือเดียวเด้อ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง